จานนี้จะเป็นเต้าหู้ปลาผัดผงกะหรี่ตะดา อร่อยมาก อร่อยง่ายๆ นะ ขั้นตอนการทำกบจะเอาเต้าหู้ปลาเนี่ยนะคะ ล้างน้ำเสด็จน้ำให้แห้งเลย พอเสด็จน้ำให้แห้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เอาไปทอดให้เกิดความตึงผิว นะ ให้ผิวหอมๆอย่างนี้ มันจะหอมในเวลาทาน เสด็จน้ำมันพักไว้ แล้วเราก็ไปทำนมปรุง นมปรุงของเราจะประกอบด้วยนมข้นจืด ไข่ไก่ ผงกะหรี่ น้ำพริกเผา ซอสหอยนางรม และก็ซีอิ๊วขาว คนเข้าให้ด้วยกัน ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ให้น้ำพริกเผาอ่ะอย่าจับตัวเป็นก้อนนะคะ แล้วตีไข่ไว้ อ่า พักไว้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแค่หนึ่งช้อนโต๊ะพอ ผัดกระเทียมกับหอมหัวใหญ่ให้พอใสๆ ใส่นมปรุงของเราลงไป พอนมเริ่มสุกเนี่ยมันจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ เราก็เอาเต้าหู้ปลาทอดที่เราทอดไว้เนี่ยใส่ลงไป เมื่อเราใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว แช่ไว้นิดนึงให้ให้เปลือกมันอมน้ำซอสนะคะ ใส่ต้นหอมขึ้นช่ายหั่นท่อน พริกแดงหั่นเส้น เสร็จแล้ว ง่ายมากๆ เป็นอาหารเหลาที่ ที่ง่ายมากๆ เหลากบนะ เหลาคนอื่นไม่รู้ นะเวลาทานต้องให้ได้ไข่ไก่ให้ได้ผักด้วย อืม รสชาติเนี่ยจะมีความเค็มหวานแต่ที่แน่ๆที่สุด จะมีความหอมของกะหรี่เนี่ย ขึ้นจมูกเลย แล้วก็มีความนุ่มละมุนของไข่ นะคะ ตัวเต้าหู้ปลาเนี่ย เราทอดก่อนนะ ข้างนอกมันจะตึงๆผิวนิดนึง ชุ่มน้ำซอส แล้วก็ข้างในจะนุ่มๆ อร่อยนะ จานนี้บัดเจ็ตก็จริง แต่อร่อยมากๆเลย